สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยนำพี่น้องมาติดตามแนวทางพ่อปรีชานะครับงวดที่ผ่านมาแปดห้าห้าแปดตรงๆนะครับ งวดวันที่หนึ่งวันที่สองขออภัยนะครับ วันที่สองพฤษภานี่เข้ามาไปติดตามน้ำกันว่าพ่อปรีชาสิ มีสูตรเด็ด สูตรเด่นตัวใดนะครับ ฝากพี่น้องทั้งบ้านนะครับ
นั่น
ที่เด็ด
ทีเด็ด
ซื้อแล้วต้องได้เงินต้องได้ถูก
โอ
บ่เป็น้ บ่เป็นว่าสิคุยโม่โม่ล่มเป็นสูตรอุบลเนี่ย
ทีเด็ด
ใส่ของพ่อเอามาเขียนก่อนนะพ่อ
บ่เคยพลาดวันศุกร์นี่อ่า
สูตรอุบล
เออ
สูตรอุบลนี่แน่นอนอีหลีเนาะพ่อ
นั่นซุ่มวงกลมไว้ เออ มัดเท่านั้นเลยให้สี่หางเท่านั้น
สี่หาง
วิ่งตัวใดมีเลขเด่นเลขวิ่งบ่พ่อ
เออ บนบวกล่างเลย ฮะ
วิ่งตัวใดเด่นตัวใดครับ
วิ่ง วิ่งหกลองเจ็ดกับแปด
สี่
วิ่งหกล่องเจ็ดกับแปด
เออ วิ่งหกนี่กับเจ็ดนี่ย่าหนีแท้วันน่ะ
อันนี้สาม วิ่งหกกับหกกับเจ็ด
เออสองตัวนี่ย่าหนีแท้
สามตัวแต่ว่าเน้น
วิ่งหกกับเจ็ดร่องแปดบ่ครับ
หกห้า
ครับครับมัด
อืม
คืออันนี้เป็นสองสอง
แล้วมัด
ให้ว่า
ขัดติดศูนย์ให้ตัวเดียวคือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสาม
เออเท่านั้น มัดเท่านั้นเลย
หันซื้อบ่ติดซุ่มนี่ห้อง
เขียนแบบเดียว
วิ่งตัวใด
อ้อยๆหล่นบ่พ่อพิชา
ห้องไว้ไว้คือเขาวันเนาะเออรับรองเลย
หก
เออ
วิ่งหกกับเจ็ด
เอาเขียนเอาผมเสียผมจะอ่านให้ฟัง
รองแปด ครับ
เออ เอาพ่อปีซ่าอ่าน
เอามา
อืม
เสียอ่านให้ฟัง
เออเออ
โชคไส้เอากระดาษเข้ามา
เออ เสียอ่านให้ฟัง หวยวันที่สอง วันศุกร์ หกแปดเนาะเออเอาเขียนเด้อ
ครับ วันที่สอง พฤษภาคมหกแปด
ครับครับครับ เนี่ย
จับคู่
จับคู่สามตัวบน
สามตัวบน
หกหกห้า
หกหกห้า
เจ็ด หกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่ง
ว้ายหกมันบ่หนีบ่พ่อ
หนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เนี่ยสี่หาง
สี่หางจบ
จบ จบแล้ว
บ่หลายตัวพ่อนี่
เอาย้ำไหมค่ะพ่อ
บอสเออเอาย้ำไหม
ค่ะ
หกหกห้า
สามตัว หกหกห้า
เจ็ดหกเจ็ด
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่งเจ็ด
เออ หมดแล้ว
สองตัวเดี๋ยวพ่อ
สองตัวก็เอาตัวหางมันล่ะ หกห้าหกเจ็ด เออ หกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนี่ล่ะกลับเอา บ้านนี้ มันก็
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เออ
วิ่งหกร่อง วิ่งหกกับเจ็ด
ให้ว่าบนล่างนี่นำกันเนาะให้อย่างละสี่หางเนาะ
จ้า
เออนี่นำกันเด้อเอาบานนี้
อย่าแยก
ฮะ
อย่าแยกบนแยกล่างอืม
บ่แยกบ่แยกเออ ก็ให้ เลขสองตัวก็ให้แล้วเนาะ
บ่ทันให้
โอ้หกห้า
เนี่ย
หกห้า
หกเจ็ด
เดี๋ยวใจเย็นๆ
เราตัดหางมันเราเอาหางมันนะ
หกห้า
ครับ
หกเจ็ด
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
ไปรับโทรศัพท์นะครับ
เท่านั้น
เดี๋ยวให้มันดังย่นสักก้อนพอ
ไปรับด้วยเจ้า
อืมครับ
บาดนี้ มันก็ต้องบวกกันเนาะ บาดนี้ข่อยว่าทั้งล่างมันก็ต้องเอาบนนึงเอา เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เออ เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เอา
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
นี่เท่านี้
หกหาง ร่วมแล้ว
เจ็ดสี่
แม่นหมดแล้ว บ่แม่น
เจ็ดสี่แล้วยังก่อน
มันก็ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่
เจ็ดห้าเจ็ดสี่มันยังแน่พ่อพ่อพิชา
เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
ครับหมดแล้วหมดเท่านี้ ให้แล้วให้เลยบ่มีอีกต่อเลย
ครับ
ไม่มีต่อมาพอดีเลย
เจ็ดห้าเจ็ดสี่
ย้ายมาพอดีเลย
เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์บ่
ครับ เจ็ดสี่เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า
เจ็ดบ่
อ่า
ให้กลับเอาเด้อครับเด้อเออ บัดนี้ผมจะบ่ให้คือเก่าดอกมันบวกวนบวกวน ให้บวกเอาโลดบนบวกล่างโลด
เออก็บอกเพิ่น
อืม
บน
น้ำตา
วงกลมตัวไหนครับพ่อปีชา
ล่าง
เน้นบ่
เน้นเน้น
แมน
เน้นที่วงกลมไว้ มันมีอยู่ อย่างละสองให้เน้นสี่ตัวเนี่ย เน้นมันก็มี หนึ่งโอ้ยหก หกหกห้า
หกหกห้า
เน้นเลขสามตัวน่ะ หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่ง
กลับเอา เออหมดเท่านี้
สองตัว
สองตัว มาเน้นสองตัวก็ เน้น สองตัวนี่ก็หกห้า กับหกหนึ่ง
เอาเป็นยังดอก
เออ นี่แหละ
สองตัวเท่านี้บ่ครับพ่อ
บาดนี้ มางวกมาทางพี่ก็
หมวกมา
เน้น งวกมาทางพี่ก็เน้นให้เนาะ มันก็มี เจ็ดห้ากับเจ็ดสี่แหละครับ
เจ็ดห้ากับเจ็ดสี
ครับหมดแล้วหมดเท่านี้แหละ
่ โอ
ซุ่มเนี่ย
้ยแขนเป็นแขน
อันสองตัวนี่เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์นี่ก็ให้เอาคือกัน
เขียนเบอร์โทรอยู่
ให้กลับพร้อมเด้อเลขงวดนี่บ่พลาด
ชื่ออะไรอยู่บ่
ถือแท้แน่นอน
ชื่ออะไรอยู่บ่
เออ
ตัวไหนพ่อบ่พลาดพ่อ
ตัวนี้แหละครับ ตัวหกห้า หกห้าครับหกหนึ่งห้าหกหกห้าหกหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเท่านี้แหละครับบ่พลาดแท้ๆบนบวกล่างไว้บ่พลาด
สี่คู่สี่หาง
ชี้หางเท่านี้แหละครับ
ตัวเน้นเนาะพ่อ
ตัวเน้นตัวไอ้วงกลมมัน
เบอร์เบอร์โทรเดี๋ยวพอ
จ้า
เบอร์โทรก็ ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด
ครับ อืม อ่าคิดว่าพ่อใหญ่ปรีชาของแท้โทรมาเลยครับโทรมาเลยโทรมาเลย
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
พ่อ สอพาโชคพ่อเฮฮาพารวยโทรมาเลยครับโทรมาเลย
สุรสินพาโชค
สุรศิลป์พาโชค
โชคชัยพาโชค
โชคไซ
โชคชัย Channel ครับ
โชคไซซาแนล
โชคชัยพา
แม่นวล
ท่าปัง
แม่นวลซาปัง
ให้แล้ว
จุ๋มเดือนฉายจ้า
จุ๋มเดียนฉาย
แม่นางพรไพลิน
แม่นางพรไพดิน มาหาเลยเด้อ
มาเฮียนหาแล้วบาทนี่
เออมาแล้วครับมาแล้วบัด
เขาสามตัวเด้อมือนี่เด้องวดนี่
ท่านพ่อให้ห้าวางได้ขึ้นมิดเถอะแม่รัก
เอายกก่อนพอ
อืมเนี่ยเอายกยก
เอายก
เอายกเนาะเออผมตรวจมันก็ได้
สักก้อนบัน
สุดยอดสุดยอดเท่านี้ล่ะนี่ล่ะตัวหันเด่นให้เนาะเอามีเท่านี้เด้อไม่มีต่ออีกกันขันมีต่อกันเด่นให้ตัวเก่า
ตรวจเบิ่งมันถือกบ่
ตัวเก่าคือสิเด่นให้คือบอกโอโยคือห้าแปดแปดห้ากับห้าแปดแปดห้าคือหันล่ะ
คือวังหัน
ที่เน้นให้
สไตล์
ละติ
นะ
คือวังหันละติ
สไตล์
โอโย
แม่นโอโยรถ
ขันมาบัดนี้มีแต่สิเน้น
ว่ากับบอกครับ
อืม
พ่อใหญ่ปีชา
เอาเอายกทางนั้นก่อนเดี๋ยวค่อยเรื่อยๆมาทางนี้พ่อพี่ชาย
ยกนิ่งๆไว้เลยพอ
นิ่งๆนิ่งๆ
อ่านิ่ง
เออ
นิ่งๆ
ก่อนเด้อค่ะ
แสนนั่นต้านเจ้าอยู่เฮียนห้าแปดแปดห้าเจ้าก็เอาสิแม่ บอกมือสุดท้ายนครเนาะ
ครับ
บอกครับบอกแน่นี่
ไปรับเงินผู้เฒ่ามา ไปรับเงินผู้เฒ่ามา
ครับ
เลยมาบอก
มาบอกเออแม่น
แปดห้าห้าแปด
แม่นตัวเดียวโขกงกมันเนาะ บอกครับบอกแม่มัน ผู้ใดก็ว่าเสียดายเสียดายเนาะพ่อเนาะ
เอามาทั้งพี่พ่อพี่ชายเอาเยอะทั้งไหนทั้งนั้นเพิ่นแคป
นิ่งไว้ก่อนครับ
นะ ผู้ใดก็ว่าเสียดายเลขกัน
นิ่งคนละทางนิ่ง
นั่นล่ะหมดเจ้าอย่าไปงมงายแต่ของเงินนั่นเด้ออย่าไปดึก
อืม
ค้อนความหมกม่วงเด้อสิว่า
อืม
อยู่ใกล้พ่อใหญ่พิชาให้มายี่สิบปีแล้วสิว่า
อืม
เออ
หนาวบาดนี้
คนดังแล้วมันบ่ลงเป็นดอก
ได้ไปทาง
ครับ
นั้นเดี๋ยวเย็นๆทางนั้นเพิ่นแคปอยู่
มันก็ดังไปคือเก่าแล้วสิว่า